สี่สิบ เรื่องแปลกแต่จริง ทำให้เราได้รู้ว่าโลกเรายังมีเรื่องพิลึกอีกมาก บนโลกของเรามีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่ออยู่มากมาย บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยคาดคิด หรือมองข้ามมันไป และนี่คือ สี่สิบ เรื่องแปลกแต่จริง ที่ฟังดูแปลกประหลาด จนหลายคนแทบจะไม่อยากเชื่อว่ามันคือของจริง หนึ่ง จำนวนแถวของข้าวโพดในแต่ละฝักจะเป็นเลขคู่ ลองนับดูนะคะ สอง ยาสีฟันดาลี่ ผลิตจากบริษัทเดียวกับยาสีฟันคอลเกต สาม ปลาส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในน้ำลึก แปดร้อย เมตร จะไม่มีตา สี่ ในหนึ่งวันหัวใจมนุษย์จะเต้นประมาณ หนึ่งแสน ครั้ง ห้า ยุงชอบเลือดเด็กมากกว่าเลือดของผู้ใหญ่ค่ะ หก ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือทะเลทรายซาฮารา ทางตอนเหนือของประเทศแอฟริกา มีเนื้อที่ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง สิบเจ็ด เท่า เจ็ด ฟ้าผ่าครั้งรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ผ่าลงบนเครื่องบินไอพ่น ซึ่งบินอยู่เหนือรัฐแมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา มีผู้โดยสารเสียชีวิต แปดสิบเอ็ด คน แปด วันที่สี่เมษายนของทุกปี เป็นวันแห่งกระเทยของญี่ปุ่น เพราะที่ญี่ปุ่นมีวันเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง จึงเลือกวันกึ่งกลางระหว่างทั้งสองวัน เป็นวันสำหรับคนครึ่งหญิงครึ่งชาย เก้า ถ้ำซาราวักแซมเบอร์ในมาเลเซีย เป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาว เจ็ดร้อย เมตร สามารถบรรจุสนามฟุตบอลได้ถึง เจ็ด สนาม สิบ นอแรดไม่ใช่กระดูก แต่สร้างมาจากส่วนประกอบที่เทียบได้กับเส้นผมของคนเรานี่เอง สิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศจีนได้ผลิตสแตมป์ฉลองตรุษจีนที่มีกลิ่นพิเศษเป็นกลิ่นอาหารจีน และเมื่อลองเลียสแตมป์จะได้รสชาติของอาหารจีนอีกด้วย สิบสอง รอยซัลลิแวน ชาวอเมริกา รอดชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าถึง สิบเจ็ด ครั้ง สิบสาม การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในสมัยโบราณที่ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน สิบสี่ ถ้านำรถยนต์ที่มีอยู่บนโลกมาต่อกัน จะวนรอบโลกได้ถึง หกสิบห้ารอบ สิบห้า ซีโลไฟซิส เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์แรกที่ได้ขึ้นไปยังอวกาศ โดยนักบินนำซากดึกดำบรรพ์ของมันขึ้นไปบนยานอวกาศด้วย สิบหก การจราจรติดขัดที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส รวมระยะทางรถติด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร สิบเจ็ด หนึ่งปีบนดาวเนปจูน เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีบนโลก สิบแปด ฝนบนดาวเสาร์และดาวพฤหัสตกเป็นเพชร เป็นผลจากบรรยากาศและแร่ธาตุที่อยู่บนดาวสองดวงนี้ สิบเก้า ถ้าเราสามารถเจาะทะลุแกนโลกได้ เราจะใช้เวลา สี่สิบสอง นาทีในการเดินทางจากอีกฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่งของโลก ยี่สิบ มนุษย์ตัวจ้อยไปเลย เพราะเราสามารถลอดผ่านความกว้างของหลอดเลือดแดงเส้นใหญ่ของวาฬได้ ยี่สิบเอ็ด เซลล์สมองของมนุษย์หนึ่งคน มีจำนวนมากกว่าดาวทั้งหมดในระบบกาแล็กซีของเรา ยี่สิบสอง มีสถิติแปลกๆ ว่าถ้ามีคน ยี่สิบสาม คนในห้อง จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีสองคนเกิดในวันเดียวกัน ยี่สิบสาม ทะเลสาบซูพีเรีย ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถท่วมทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา จนมีความลึกหนึ่งฟุตได้ ยี่สิบสี่ มดบูลด็อก มดจอมดุแห่งออสเตรเลีย มีพิษร้ายแรงมาก เพียงโดนมันรุมกัด สามสิบ ตัว มนุษย์ตัวโตๆก็สามารถที่จะหัวใจวายตายได้ ยี่สิบห้า ประชากรมดทุกตัวบนโลกรวมกัน หนักเท่ากับประชากรมนุษย์ทุกคนรวมกัน มีมดกว่า หนึ่งหมื่น ชนิด และจำนวนของมดก็มากกว่ามนุษย์ หนึ่งล้านเท่า แต่พอรวมน้ำหนักแล้ว เท่ากันเลยค่ะ ยี่สิบหก สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ สร้างขึ้นมาจากดวงดาว สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตที่กำเนิดขึ้นจากการระเบิดครั้งใหญ่ของดวงดาว และเราคือหนึ่งในนั้นด้วย ยี่สิบเจ็ด ทองคำบนโลกมาจากดวงดาวนอกโลกที่ตกลงมา แน่นอนว่ามันไม่เกิดมาพร้อมกับโลก เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันคงหลอมละลายไปหมดตอนโลกเกิด ที่เป็นไปได้มากที่สุด จึงเป็นฝนดาวตกที่ตกลงมาตั้งแต่ สี่พัน ล้านปีก่อนนั่นเอง ยี่สิบแปด เมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน โลกของเราเคยมีดวงจันทร์เป็นบริวารถึงสองดวง มีดวงจันทร์ดวงเล็กและมีดวงจันทร์ดวงใหญ่ ซึ่งดวงจันทร์ดวงเล็กมีขนาดเล็กกว่าสามเท่า ดวงจันทร์ดวงเล็กจึงค่อยๆถูกดูดเข้าหาดวงจันทร์ดวงใหญ่ และในที่สุดดวงจันทร์ทั้งสองดวงก็ชนปะทะกัน และค่อยๆหลอมรวมกลายเป็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันในที่สุด ยี่สิบเก้า ถ้าจับหลุมดำมาแทนที่ดวงอาทิตย์ โลกและดาวเคราะห์จะไม่ถูกดูดเข้าไป นาซาบอกว่าหลุมดำจะไม่ดูดทุกอย่างเข้าไป เพียงแค่อุณหภูมิของโลกจะลดฮวบลงเท่านั้น สามสิบ น้ำทุกหยดบนโลกมีอายุ สี่พันสามร้อย ล้านปี เพราะน้ำทุกหยดบนโลกไม่สามารถถูกทำลายไปได้ มันจึงถูกเปลี่ยนรูป รีไซเคิลซ้ำไปซ้ำมา มีอายุรวม สี่จุดสาม พันล้านปีแล้ว สามสิบเอ็ด เก้าสิบเก้า ของสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้ท้องทะเล มหาสมุทรใหญ่กว่าที่เราคิด เพราะมันเป็นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิตกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนโลก สามสิบสอง ธาตุฮีเลียมถูกพบครั้งแรกในสเปกตรัมของดวงอาทิตย์ ฮีเลียมถูกพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด จากนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ศึกษาสุริยุปราคาจนพบธาตุตัวนี้เข้า สามสิบสาม เพียงหนึ่งช้อนชาของดาวนิวตันหนักมากกว่า หนึ่งล้านตันบนโลก ดาวดวงนี้มีมวล หนึ่งจุดสี่ เท่าของดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นพอมาอยู่บนโลกจะหนักมากขึ้นเลยทีเดียว สามสิบสี่ อินเทอร์เน็ตมีน้ำหนักเท่าลูกสตรอเบอรี่ ถึงแม้มันจะมีข้อมูลบนโลกออนไลน์ แต่มันก็เป็นสสารอิเล็กตรอนทั้งหมดที่รวมกันเป็นอินเทอร์เน็ตนั้น มีน้ำหนักรวม ห้าสิบ กรัม หรือเท่ากับสตรอเบอรี่หนึ่งลูก สามสิบห้า มีบางส่วนของแคนาดาที่มีค่าแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าที่อื่นๆ มันเป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ ที่มีส่วนหนึ่งของแคนาดาที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าปกติ สามสิบหก ดวงตาของนกสามารถมองเห็นสนามแม่เหล็กของโลกได้ ในดวงตาและสมองของนกมีโมเลกุลพิเศษที่ทำให้มันสามารถมองเห็นและวางแผนการบินของมันจากสนามแม่เหล็กของโลกได้ สามสิบเจ็ด ผู้ชายหนึ่งคนจาก สองร้อย คนบนโลกจะมีสายเลือดของเจงกิสข่าน นักประวัติศาสตร์ยกย่องให้เจงกิสข่าน คือผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นบนโลก ซึ่งนั่นรวมถึงความจริงที่ว่าเขาเคยมีอะไรกับผู้หญิงมากที่สุด เพื่อแพร่ขยายเผ่าพันธุ์อีกด้วย สามสิบแปด สิ่งที่พบมากในทะเลทรายคือ หินและกรวด ไม่ใช่ทราย ภาพที่เราเห็นมักเป็นภาพทะเลทรายกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา แต่จริงๆแล้ว ทะเลทรายคือ หินและกรวดเป็นส่วนมากที่ล้อมรอบด้วยทรายเท่านั้น สามสิบเก้า โลกไม่ได้กลมซะทีเดียว แต่มีความเป็นวงรีนิดๆ ไอแซคนิวตันพบว่าโลกไม่ได้กลม แต่รีขึ้นตรงขั้วโลก และเส้นศูนย์สูตรที่บานออกเล็กน้อย สี่สิบ สถานที่ที่แห้งที่สุดในโลกอยู่ที่แอนตาร์กติกาไดวัลเล่ ซึ่งไม่มีฝนตกลงมาที่นี่กว่า สองล้านปีแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook แฟนเพจ และ Facebook ส่วนตัวของแอดมิน ที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ